ให้เป็นเหมือนพี่เลี้ยงเหรอหรือยังไง
เอานั่นไหม นี่ของเธอเธอ
คืออะไรโอ้นี่ เนื้อเต็ม
อืม เดี๋ยวหาต้นพริกไทยมาปลูกใส่เนาะ
อ๋อให้มันเลื้อย
อืมให้มันเลื้อยเหรอ
ให้มันใหญ่ก่อนให้มันใหญ่ก่อน
เขาเรียกอะไร พริกไทย ปูก็ไม่ได้นะปูก็จะไปโอ้ยไม่ได้
ก็ติ่งเก็บกิ่งมันหน่อยเอาไปทำยาอยู่บ้าน
เดี๋ยวตัดให้บะเมิดดอกเดี๋ยวเขามาตัดเอา
แต่ตุ้ม
นี่ถ้าเราจะทำ
เออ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 
ประมาณนี้ นี่ แค่นี้เลย
เสียบยอดนะนะ
เก็บยอดใช่
นี่นะหนึ่งสอง
ใช่ สองไม่ให้มันมีสองอันนี่
อืม
หรือเราจะมาตัดไอ้พวกนี้ก็ได้นี่ที่เราเห็นว่ามันขึ้นสูงแล้วเนี่ยไอ้พวกอย่างเงี้ยที่มันมีแล้วก็ใบมันออก
อืมอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวพาดูเดี๋ยวพาดู
อืม อืม
ตุ๊บ อีหยังอีหยัง
ไปกันหาเติมน้ำมันอีกนิดนึง
แซด
ไม่ว่างเลย
ไม่ยังหรอจะซื้อนี่
อืม
ออกงาได้ออกวะ ฮะ
กิ่งแขนงน้อยอะไร
เดี๋ยวตัดออกหมดพญติ่งว่ามี แนว
ใช่ใช่ใช่
อันนั้นได้นี่
ใช่ เดี๋ยวเขาสิมาตามเก็บเอาดอกพวกนี้
เดี๋ยว
นู่นเดินไปดูต้นนี้สวยๆหน่อย
มันเหลือสองอัน แต่ว่ามันบ่อึดดอกว่าไอ้ที่เขาจะ เสียบยอดนี่มันใส่บ่หลาย ไม่ต้องออกออกนิดนึง บ่ออกมันจะติด บ่งาม
โลกโพด
สิบ่งาม
อืม
มีแมงบงพร้อมตัวนี้ คือหมองไว้แมงบงตัวนี้ โอ้ยากดอกว่าจะหากิ่งมัน
อืม
เดี๋ยวหาได้
ดู
เดี๋ยวเอาไปแถวๆก่อนแถวๆนี้ก่อน
โอเค
ดูว่าสิงานไปทางไหน ไม่หลายแผล อ๋อมันไม่ได้นี่หว่ามันยังมันไงล่ะ ต้องใส่อันอื่น เนาะ
อืม
ขาดบ่ บ่มีแห้งมาสวนแล้วพอ พอเธอบ่มีแห้งมาสวนแล้ว
อืม แดงออกมาแล้ว
แม่น เดี๋ยวถ้ามัน
งาม งามเลย
เป็นยางเขาจะเอาไม้ไปป้ายใส่มัน
อืม
เพราะว่ายางมันจะ มาสมานแผลต้นมันเอง
อืมโอเค จ๋า อยู่ในกระเป๋ากางเกงเรามา
ไปกันเนื้อเลย พี่ตี
ไม่มีรากไม่มีราก ได้
มันสมานของมันเองเนาะ
อืมไม่มียางต้น
อืม
ต้นไม้ไม่มียาง
มันเป็นยาน้ำ
ยาดีเลยแต่บ่เขาบ่บอกนี่แหละงงแต่ว่าเป็นยาแต่บ่บอกคนนี่แหละ
อืม ไม่เป็นหยัง
ยานคน
ระวังไปเดี๋ยวเขามาหาตามเก็บเอา
อืม อ๋อมันแหกไปแล้ว
ต้นจันแดงอินเดียนะคะเพื่อน
คิดไปคิดไป ลืมถ้าเขาลืม ตะไคร้ตัว ตัดต้นไหนเนี่ยเมื่อกี้
นี่นี่ไงขวามือ
เห็นแล้ว ต้นแรกเลยตัดต้นแรกเลย
อ่าอ่า ต้นจันแดงอินเดียเป็นยาบำรุงร่างกายนะคะ เป็นต้นไม้มาจากประเทศอินเดีย มีสรรพคุณหลายอย่างบำรุงร่างกาย แล้วก็ เอาไปดองเราก็เป็นยาบำรุงกำลังท่านชายนะคะเพื่อน เธอเอากรรไกรใหญ่ๆมานำ เล็ก เอากรรไกรใหญ่มานำ กรรไกรส้มมันไหม มันจะตัดสูงๆได้ เป็นต้นไม้ที่น่าปลูกนะคะเพื่อน จันแดงอินเดียนะคะ เป็นยาที่มีสรรพคุณทางยา เป็นต้นไม้ที่มีสรรพคุณทางยาหลายนะคะ
ตัดบ่สึก
นั่นแหละ
ตัดบ่สึก
แม่นบ่
เพราะหลายหด เดี๋ยวมัน
มันจะช้ำบ่
ฮะ
มันช้ำบ่
มันสิซ้ำบ่
อืม
บ่ซ้ำ เดี๋ยวเราสิเลื่อยใหญ่มาตัดกิ่งนี้ออก คน นี่ก็บ่กล้าตัดเนาะ
อืม
ย่าน ทำเป็นตำหนิเนื้อไหม
อืม
มันบ่หมด
มันจะเป็นตำนี้ได้ไหม ไปแล้ว
ไปแล้ว
แผนกตัดหญ้า นี่แมงบงเธอ แมงบง
แมงบง
แมงบงแมงบง <laughs> คือเสียงหวานเลย <laughs> ฮืออยู่นะ
หัวบ่อยากตัดแล้ว มีถึงต้นมันบ่แมงบงนี่
มามี มีแต่ของล่างต้นเอ่อตัวหนึ่ง เขาคือ เขาคือขั้นขาวะ บ่แม่นแมงป่งสะบัดขนใส่เฮาติ
หนีเด้อหนีหนีออกจากใต้ต้นมัน
หัวยุงกัดเฮา
เริ่มมีแมงบงออกมา ย่างไปทางซ้ายหัวที่ย่างตามจะตามต้นไม้ที่หลักย่างไปทางซ้ายทางหัว
อืมอืมอืม ได้เธอบ่ อ๋อ
ย่างไปตามต้นไม้ถ้ามันแมงบงมันหล่นใส่โตตัว
เหรอ
มันต้องออกซ้ายออกขวาก็ยังต้นไม้ล้มนั่นตัว
อืมอืมอืม คันยุงหรือคันแมงบงเนาะบัดนี้ คันยุงหรือคันแมงบง ยุงก็หลาย
ยุ่งกับหลายแมงบงก็มี
เออ แผนกตัดหญ้าไปแล้ว
นี่คือเว้ย
คือบ่ ยุงไล่ยุงเนาะ
เจ้าเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่ทงหน้าเนาะ
อืม
เริ่มมวนอย่างหนึงหรือวะ แต่สำหรับบางเทื่อมันเด็กน้อยมันบ่อยากอยู่เนาะ
อืม
เก็บไปไหนของเธอนะ
อืมเดี๋ยวให้จะมาตามเก็บเอาอืม
เก็บไปเก็บไปเก็บไป
มันเป็นยา
ลบนี้
เขาเอิ้นว่าอย่างนั้นนี่ ตัดแต่งกิ่งเนาะ
เนี่ย แต่งกิ่งมันหน่อยนึง
กองไว้ เป็นยาทั้งใบทั้งรากทั้งต้นสารพัดยา ของดีที่เขาเจ้าบ่เผยแพร่ ของบำรุงร่างกาย
เมตรอยู่นี่
อืม
ห่างกันไป สามเมตรได้ปะ
ประมาณสามเมตรห้าเมตรห้าเมตรหรือเปล่า
สามเมตรกว่า บ่ถึงสี่เมตรก็
เอา
หนึ่งสอง
เอาแว่นออกก่อน
หนึ่ง สอง
เอาแว่นออกแล้ว อันนั้น ขึ้นฟ้า มองไม่เห็น ขึ้นฟ้ามองไม่เห็น
บ่ติดว่ะ บ่ได้ติด